แต่ก่อนก็ออกมาเว้าในคลิปสั้นเนาะ แต่ก่อนออกมาเว้าในคลิปสั้นพยายามขยันเห็นในคลิปสั้น ได้หยังก็มาลงได้หยังก็ขยันทำคลิปยาวเนาะ ไปหาคอนเทนต์ไสล่ะพี่น้องมาเว้าสู่ฟังแหน่เด้อ ทุกอย่างมันเป็นคอนเทนต์เด้อจ้า สู้ๆบอกเจ้าของว่าสู้ เพียร ส่งกำลังใจให้กัน ขอบคุณทุกคอมเมนต์ขอบคุณทุก กดไลค์ น้องนุ่งลูกหลาน ส่ำนี้ล่ะจ้าคลิปเป็นหยังจั่งบ่ปังว่าติ มันบ่มีผู้เบิ่ง <laughs> เป็นตาอั่นจากหัวเนาะผู้เพิ่นว่า หิวมาก็จักสิกินข้าวกับหยังเนาะ ไปหาหยังมากินต่อ มาลงเนาะ ผู้เพิ่นบ่มักเราเพิ่นก็ปัดคลิปเราหนีเนาะปัดคลิปเราถิ้ม ก็ขอขอบคุณทุกกำลังแรงใจ หาสีสัน สีสัน เพิ่นว่า อาบน้ำแล้วก็สิมา แต่งตัวตั่ว ปากบ่แดงบ่มีแรงเดินยายทองศรี บ่ทันได้เก่งแนะนำบ่ทันเป็นคือเก่า อาบน้ำแล้วก็สิมา แต่งตัวตั่ว ปากบ่แดงบ่มีแรงเดินยายทองศรี บอกเจ้าของว่า พยายาม เพิ่นว่าข้อยเป็นคนขยันว่า <laughs> ขยันอีหลีนั่นล่ะเนาะ ตั้งหน้าตั้งตาเฮ็ดแล้ว <laughs> ตั้งหน้าตั้งตาทำ นำหาหน้าที่สะสมหน้าที่ต่อไป เห็นหมู่เพิ่นเฮ็ด บอกเจ้าของว่า พยายาม เพิ่นว่าข้อยเป็นคนขยันว่า <laughs> ขยันอีหลีนั่นล่ะเนาะ คลิปเป็นหยังจั่งบ่ปังว่าติ มันบ่มีผู้เบิ่ง <laughs> เป็นตาอั่นจากหัวเนาะผู้เพิ่นว่า ไปสอนกลับมาก็สิมาเว้าต่อตั่ว ไปสอนกลับมาแล้วก็มาหานั่งอั่น อาบน้ำ หาสีสัน สีสัน เพิ่นว่านำไว้เบิดแล้ว เพิ่นแนะนำเบิดแล้ว เจ้าของก็ตาม ตั้งหน้าตั้งตาให้แล้ว <laughs> ตั้งหน้าตั้งตาทำ นำหานาทีสะสมนาทีต่อไป เห็นหมู่เพิ่นเฮ็ด บอกเจ้าของว่า พยายาม เพิ่นว่าข้อยเป็นคนขยันว่า <laughs> ขยันอีหลีนั่นล่ะเนาะ ตั้งแต่ก่อนน่ะเว้าแว่ๆๆ ความรู้อัดแน่นอัดเต็ม พี่น้องพี่นุ่งเพิ่นเฮ็ดไป เพิ่นเนี่ยขยันทำคลิปยาวเนาะ ไปหาคอนเทนต์ไสล่ะพี่น้องมาเว้าสู่ฟังแหน่เด้อ ทุกอย่างมันเป็นคอนเทนต์เด้อจ้าขยันทำคลิปยาวเนาะ ไปหาคอนเทนต์ไสล่ะพี่น้องมาเว้าสู่ฟังแหน่เด้อ ทุกอย่างมันเป็นคอนเทนต์เด้อจ้า เจ้าของก็ตั้งหลักใหม่ สู้ใหม่ สู้ใหม่เริ่มต้นใหม่ ตั้งหน้าตั้ง